เค้กวันเกิดสำหรับคนเกิดเดือนมีนาคมทุกคนมาแล้วค่ะ เดือนมีนาคมนะคะ เป็นเดือนแรกที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการ ถ้าเป็นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้เลยนะว่าวันที่ 21 มีนาคมเนี่ยเราจะเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็จะเริ่มออกดอกบานกันสะพรั่งแล้วนะคะทุกคน ดอกที่บานเร็วแล้วก็มาก่อนดอกทิวลิปเนี่ยก็คือดอกเชอร์รี่บลอสซัมแม่ละเมียดก็เลยอยากให้ธีมของเค้กวันเกิดเดือนนี้ค่ะเป็นธีมเชอร์รี่บลอสซัมไปเลย อันนี้เราปาดครีมรองพื้นไว้ก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วไปแช่ตู้เย็นจนเขาเซ็ตตัว แล้วค่อยเอามาปาดครีมรอบที่ 2 ทับไปอีกชั้นหนึ่งค่ะทำแบบนี้เนี่ยครีมด้านนอกของเราก็จะไม่มีเศษเค้กสีน้ำตาลติดออกมาค่ะ เพราะว่าด้านในเราเป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะปาดครีมเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลามาตกแต่งด้วยดอกไม้แล้ว ดอกเชอร์รี่บลอสซัมอันนี้นะคะแม่ละเมียดก็บีบเองทุกดอกทุกกลีบเลย บีบจากบัตเตอร์ครีมทุกดอกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ละเมียดจะเอาคลิปมาลงให้ทุกคนดูวิธีบีบกันนะ บีบดอกไม้เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปแช่ในช่อง freeze ให้เขาเซ็ตตัวแข็งแบบนี้เลย แล้วเราก็จะสามารถใช้มือเราเนี่ยนะคะหยิบดอกไม้มาวางแต่งบนเค้กทีละดอกได้ง่ายๆเลยค่ะก้อนนี้แม่ละเมียดตั้งใจไม่ใส่ใบไม้ไม่ใส่ก้านใด ๆ ลงไปทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเป็นสีชมพู เสร็จแล้วออกมาหวานละมุนสมที่ใจต้องการมากๆ Happy Birthday คนเกิดเดือนมีนาคมทุกคนนะคะแม่ละเมียดขอส่งความสุขให้ผ่านเค้กก้อนนี้เลยนะ มีความสุขมากๆนะคะ จากแม่ละเมียดสอนมือใหม่ทำเค้ก